แรงงานผิดกฎหมายการขนส่งอาวุธรวมถึงเส้นทางเชื่อมโยงธุรกิจมืดที่มีทั้งทุนในประเทศและต่างชาติหนุนหลัง การปฏิบัติการครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการตัดท่อปัญหา ตั้งแต่ต้นทางซึ่งทำให้หลายฝ่ายที่เคยได้ประโยชน์จากเส้นทางเหล่านี้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเครือข่ายที่มีฐานอยู่ในกัมพูชาและมีความเชื่อมโยงกับอิทธิพลการเมืองบางกลุ่ม จนก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ทันทีจากฝั่งพนมเปญ รายงานในพื้นที่เผยว่าเจ้าหน้าที่ไทยได้เพิ่มกำลังตรวจตราอย่างเข้มงวดในจังหวัดชายแดนที่เป็นจุดเสี่ยงสูง ทั้งแนวป่าช่องเขาเส้นทางธรรมชาติและพื้นที่น้ำลึกที่ใช้ในการขนย้ายสิ่งผิดกฎหมายมานานนับสิบปี การตั้งด่านควบคุมการใช้เทคโนโลยีตรวจจับและการลาดตระเวนร่วมทำให้กลุ่มที่เคยเคลื่อนไหวได้สะดวกต้องหยุดชะงัก เครือข่ายลักลอบหลายกลุ่มถึงขั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือยุติการเคลื่อนไหวชั่วคราว เนื่องจากถูกจับตาอย่างใกล้ชิด รายได้ที่เกี่ยวข้องกับระบบใต้ดินทั้งแรงงานและการค้ามนุษย์ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้ผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาหลายกลุ่มออกอาการไม่พอใจ โดยเฉพาะฝ่ายที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายอำนาจของฮุนเซนที่เคยควบคุมพื้นที่รอยต่อชายแดนในอดีต ในเวลาเดียวกันกระแสแรงกดดันกลับมาที่ไทยจากฝั่งมาเลเซียด้วยเช่นกัน นายกรัฐมนตรีอันวาแสดงท่าทีชัดเจนว่าไทยควรร่วมมือในระดับอาเซียนเพื่อป้องกันไม่ให้เครือข่ายลักลอบเคลื่อนเส้นทางลงใต้ เพราะหากไทยปิดรอยต่อด้านกัมพูชาจนแน่นหนา แรงงานผิดกฎหมายและสินค้าต้องห้ามจำนวนมากอาจไหลเข้าสู่พื้นที่มาเลเซียแทน ซึ่งจะสร้างปัญหาในวงกว้างให้กับรัฐบาลมาเลเซีย ทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคมนี่จึงทำให้ไทยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบริหารวิกฤตในหลายทิศทางพร้อมกัน ขณะเดียวกันจีนเองก็จับตามองปฏิบัติการของไทยเป็นพิเศษ เนื่องจากเส้นทางเศรษฐกิจและการลงทุนของจีนในกัมพูชาจะได้รับผลกระทบโดยตรง หากไทยปิดเส้นทางลำเลียงและการค้าต่างๆมากเกินไปจนเกิดความเสียหายต่อโครงการที่จีนสนับสนุนในพื้นที่ชายแดน รวมถึงเมืองท่องเที่ยวและโซนเศรษฐกิจพิเศษที่มีนักลงทุนจีนจำนวนมาก นักวิเคราะห์มองว่าจีนต้องประเมินว่าไทยกำลังรักษาความสงบในประเทศหรือกำลังส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ต่ออำนาจในภูมิภาค เพราะไทยถือเป็นประเทศที่มีน้ำหนักสำคัญในการจัดสมดุลระหว่างอาเซียน จีนและมหาอำนาจตะวันตก ประชาชนในพื้นที่หลายจังหวัดยืนยันตรงกันว่า การกวาดล้างครั้งนี้ทำให้ความปลอดภัยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลายหมู่บ้านที่เคยมีแรงงานลักลอบเดินผ่านเป็นประจำเงียบสงบลงกว่าเดิม แต่ก็ยังมีความกังวลว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดอาจทำให้บางเครือข่ายใต้ดินเลือกใช้ความรุนแรงเพื่อตอบโต้รัฐบาลไทย อย่างไรก็ตามหน่วยความมั่นคงยืนยันว่าพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และมีข้อมูลทางลึกเกี่ยวกับเครือข่ายสำคัญที่เคลื่อนไหวอยู่ทั้งสองฝั่งชายแดน สถานการณ์ในครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงปัญหาชายแดนทั่วไป แต่คือภาพใหญ่ขององค์การแข่งขันอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียน การสกัดเส้นทางผิดกฎหมายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนดุลอำนาจที่อาจส่งผลยาวไกลไปถึงความร่วมมือด้านการเมือง เศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศ ไทยกำลังส่งสัญญาณว่าพร้อมทวงคืนเสถียรภาพในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ และพร้อมยืนหยัดไม่ให้ประเทศตกเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของเครือข่ายใดๆอีกต่อไปทุกสายตาทั้งในและต่างประเทศ จึงจับจ้องดูการเดินหมากครั้งนี้ว่าจะนำไปสู่ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นขึ้น หรือความตึงเครียดรอบใหม่ในอาเซียนต่อไป